จากเด็กขายปลาในตลาดที่ใช้กีฬาฟุตซอลหล่อเลี้ยงชีวิต สู่นักฟุตบอลดาวรุ่งเนื้อหอมที่โลดแล่นอยู่ในสโมสรไทยลีก เป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว อาทิตย์หนองใด นักฟุตบอลสโมสรราชประชา เอฟซี ย้อนกลับไปในรายการฟุตบอลชื่อดังระดับประเทศ อย่างรายการฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสี ที่เป็นแหล่งก่อกำเนิดสตาร์ดังในไทยลีกอย่างมากมาย และสตาร์คนใหม่ของไทยลีกก็ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ที่เขาคนนั้นคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำรายการไปครอง พร้อมพาโรงเรียนตัวเองอย่างโรงเรียนราชวินิตบางเขน สร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ เป็นแชมป์ฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสี ไปครองอย่างสวยงาม เขาคนนั้นก็คืออาทิตย์หนองใด ดาวเด่นที่แจ้งเกิดในรายการนี้ รวมไปถึงยังค้าแข้งอยู่กับสโมสรราชประชา เอฟซี แต่ก่อนที่จะมาเป็นอาทิตย์หนองใดที่เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงขนาดนี้ อาทิตย์ยังเคยทำอาชีพขายปลาในตลาดมาก่อน เพื่อดำรงชีพกับพี่ชายของเขา และหลังจากที่ทำงานเสร็จในทุกวัน พี่รองเท้าฟุตบอลไปเตะฟุตบอลกับพี่ชาย และเพื่อนๆในวัยเดียวกันเป็นประจำของทุกวัน จนมีวันหนึ่งโรงเรียนภูตาหลวงวิทยา เปิดคลาสนักฟุตบอลในโครงการช้างเผือกเข้าสู่โรงเรียน อาทิตย์จึงไม่รอช้าเดินทางหิ้วรองเท้าไปคัดทันที ผลปรากฏว่ามีรายชื่อติดทีมโรงเรียนทันที โดยที่หลังจากที่คัดติดแล้วอาทิตย์หนองใดจึงขนเสื้อผ้าไปอยู่ที่โรงเรียน พร้อมเล่นทั้งฟุตบอลและฟุตซอลในเวลาเดียวกัน รวมไปถึงยังเรียนควบคู่กันไปอีกด้วย หลังจากที่อาทิตย์หนองใดฟูมฟักประสบการณ์ด้านลูกหนังนานถึงจบม สาม จึงได้แอบไปคัดที่โรงเรียนราชวินิตบางเขน ที่เป็นมหาอำนาจลูกหนังด้านฟุตซอล ในขณะนั้น อาทิตย์หนองใดก็ลองไปคัดไปหาประสบการณ์ทันที และผลปรากฏว่ามีรายชื่อติดทีมโรงเรียนอีก จึงได้ขอโยกย้ายอำลาถิ่นเก่าที่โรงเรียนภูตาหลวงวิทยา ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนราชวินิตบางเขนทันที และได้เรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังโตเล็กอย่างฟุตซอล ที่อยู่ในชุดสร้างความสำเร็จมากมายกับยอดโค้ชอย่างอาจารย์นครชูสอนสาย ผู้ปลุกปั้นสิ่งไร้บางเขน ให้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจลูกหนังขาสั้น โดยล่าแชมป์สำคัญไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลกรมพละศึกษาประเภทกรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี แชมป์ฟุตซอลนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ แชมป์ฟุตซอลกทมลีก แชมป์ฟุตซอลมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ จนกระทั่งได้ขยับขยายจากโรงเรียนที่ส่งแข่งรายการฟุตซอลอย่างเดียว ก็ลองดันเด็กๆที่เปลี่ยนจากสวมรองเท้าฟุตซอลเล่นพื้นปูน สู่สวมสตั๊ดเล่นสนามหญ้าสีเขียว เพื่อส่งแข่งในรายการใหญ่ที่เป็นตำนานฟุตบอลนักเรียนมาอย่างช้านาน อย่างฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสี ในปี สองพัน สิบเจ็ด จึงเป็นข้อถกเถียงกันมากว่าส่งแข่งแล้วจะไปสู้ใครเขาได้ เด็กเราเตะฟุตซอลบนพื้นปูนกันมาโดยตลอด แม้แต่สนามหญ้าที่ไว้ฝึกซ้อมเราก็ยังไม่มีเลย ส่งไปก็ตกรอบแรกอยู่ดี แต่อาจารย์นครชูสอนสายไม่คิดเช่นนั้น ยังคงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเด็กเสมอ และแล้วความเชื่อและแรงศรัทธาก็เป็นผล เมื่อโรงเรียนราชวินิตบางเขนที่ผสมผสานฟุตซอลในที่แคบบวกกับมุ่งมั่น และความสามัคคีกันในทีมสูง จึงเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างยิ่ง ส่งผลให้โรงเรียนราชวินิตบางเขน สามารถเอาชนะทีมโรงเรียนใหญ่ๆ ที่เป็นขาประจำในรายการนี้ไปได้ จนเข้าสู่รอบประเทศที่จะมีการถ่ายทอดสดผ่านช่องเจ็ดสี จึงเป็นก้าวแรกที่อาจารย์นครชูสอนสายทำให้แสดงให้เห็นว่าทีมโรงเรียนราชวินิตบางเขนที่ส่งแข่งแต่ฟุตซอล เมื่อรวมใจกันเป็นหนึ่งของตัวผู้เล่นก็สามารถทะลุสู่รอบประเทศในฟุตบอลได้เช่นกัน จนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ที่ต้องมาโคจรพบกับมหาอำนาจบูอามี่ อย่างโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนำทัพโดยอาจารย์สกลที่เป็นขาประจำในรายการนี้ จึงส่งผลให้โรงเรียนราชวินิตบางเขนในระยะ สอง ปีในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ที่ส่งแข่งได้แต่เป็นพระรองหรือได้ที่สองในรายการฟุตบอล เจ็ด คนแชมป์กีฬาเจ็ดสี สอง ปีซ้อนที่ส่งแข่งเพราะแพ้ให้กับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีตลอด สอง ปี แต่ถึงกระนั้นอาจารย์นครชูสอนสายก็ไม่ยอมแพ้ เก็บข้อผิดพลาดไปแก้ไข ทำงานอย่างหนักในการแก้แผนของอาจารย์สกล โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีให้ได้ จึงทำให้ในปีที่สามของโรงเรียนราชวินิตบางเขน ก็ส่งแข่งในรายการนี้อีกครั้ง และทำการบ้านมาอย่างดีกว่าทุกปี เพราะปีนี้โรงเรียนราชวินิตบางเขนในการนำทัพโดยอาทิตย์หนองใด ลูกทีมที่เพิ่งไปคว้าแชมป์ในกีฬาฟุตซอลมาหมาดๆ จึงส่งผลให้โรงเรียนราชวินิตบางเขนทะลุถึงรอบชิงในรายการนี้อีกครั้ง และต้องมาพบกับคู่อริเก่าอย่างโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีในครั้งนี้ การโคจรมาเจอกันครั้งนี้อาจารย์นครชูสอนสายได้ทำการบ้านมาอย่างดี จนสามารถแก้แผนของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีได้ทั้งหมด ส่งผลให้เอาชนะโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีได้ในที่สุด จากนั้นชื่อของโรงเรียนราชวินิตบางเขนขึ้นอันดับหนึ่งคว้าแชมป์รายการฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีปี สองพันสิบเก้า ไปครองได้สำเร็จ และหลังจากเด็กๆโรงเรียนราชวินิตบางเขนในชุดได้แชมป์นั้น ไปตามความฝันในด้านฟุตซอลอาชีพกันทั้งหมด เป็นแต่เจ้าอาทิตย์หนองใดที่โลดแล่นอยู่ในเส้นทางของนักฟุตบอลอาชีพที่ตนเองได้ใฝ่ฝันเมื่อครั้งยังเด็ก จึงได้มาลงเอยกับสโมสรราชประชา เอฟซี ทีมระดับตำนานในไทยลีกสามของทุกวันนี้ โดยข้อคิดที่ได้จากประวัติอาทิตย์หนองใดนั้นก็คือ ถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธาที่มากพอ อุปสรรคมันก็เล็กนิดเดียวที่เราจะมองข้ามมันไป เดินไปไขว่คว้าสู่ความสำเร็จ
เริญพิโยยิ่งครับ จะเป็นผู้มอบถ้วย
จะเป็นผู้ส่งมอบถ้วยให้ใครจะเป็นตัวแทนรับมอบ
ใครจะเป็นตัวแทนรับครับ
และแชมเปี้ยนได้แก่โรงเรียนราชวินิตบางเข
ราชวินิตบางเขนครับ
น
เฮ้ โอ้สวยงามครับ สวยงามอย่างยิ่งครับ
กว่า สาม เดือนนะคะ ที่นักฟุตบอลขาสั้นทั่วประเทศมุ่งมั่นฝึกฝนเพื่อจะแข่งขันชิงความเป็นหนึ่งในรายการนี้นะคะ แต่มีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้ครองความยิ่งใหญ่ในปีนี้